สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนะครับอุปกรณ์ที่จะมาแชร์อินเทอร์เน็ตที่เป็นแบบซิม สี่จี ห้าจี นะครับ ตัวแรกที่ผมใช้งานแล้วใช้งานมานานมากๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ยู เอส บี สี่จี Wi-Fi Modem ตัวนี้เขาต้องการพลังงานจาก ยู เอส บี ห้าโวลต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Solar Charger แบบนี้ก็ได้นะ เน็ตจากซิมแล้วก็ปล่อยต่อเป็น Wi-Fi นะครับ ให้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่า Smart Switch แต่ตัวเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันหรือว่าโซลูชันถัดไปนะครับ ที่ผมจะใช้จะเอาไปใช้ที่บ้านนอกก็คือจะต่อผ่านตัว Solar Charger แล้วปล่อยไฟให้เจ้าตัวนี้ใช้งานจาก backup แบตเตอรี่ต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นระบบปล่อยสัญญาณเน็ต สี่จี โดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับผมใช้มานานแล้วนะครับ กับกล้อง ไอ พี Cam แล้วก็ Smart Switch สองตัว ด้านหลังตัวเครื่องเขาก็จะมีที่ใส่ซิมนะครับ ซิมเน็ต เราหาซื้อซิมเน็ตรายปีได้เลย อันนี้ค่า default ที่มาจากโรงงานเลยนะ ไอ พี ไอ พี ก็ตามนี้ สามารถไปเปลี่ยน เอส เอส ไอ ดี ได้ นี่ อันนี้คือโซลูชันแรกนะครับ ใส่ซิมแต่ต้องการไฟจาก ยู เอส บี